โลกภายนอกเป็นของกว้างขวางมาก ยากซึ่งจะพรรณนาให้สิ้นสุด โลกนี้สองอย่าง คือโลกภายนอก และแก่แผ่นดินต้นไม้ภูเขาเหล่ากา เรื่องทั้งหลายนั้นเรียกว่าโลกภายนอก โลกภายนอกเป็นของมีอยู่ตั้งแต่ก่อนเรานี้มาทันเกิด พวกสมัยนี้พวกวิทยาศาสตร์ของตำรวจเห็นความชัดแจ้งแล้วว่า โลกเป็นของกลม สมมติว่า เราจะเดินทาง อย่างสมมติว่าเขาเดินเรือในทะเล ตั้งเข็มทิศให้ตรงแบงทิศตะวันออกเลย ไปจนสุดกู่สุดกู่ ในผลที่สุดก็จะจับจะวกกลับขึ้นมาถึงที่เดิม นี่แสดงว่ามันเป็นของกลม ในทางพุทธศาสนาก็แสดงเหมือนกัน ในคัมภีร์ไตรโลกวิหาร ยังแสดงกว้างขวางพิสดารกว่า สมัยวิทยาศาสตร์มากทั้งที่พระพุทธองค์ก็ไม่มีเครื่องวัดและไม่มีเครื่องพิสูจน์ อย่างสมัยอย่างนี้ครับ พระพุทธองค์ตรัสเทศนาเรื่องไตรโลกวิหารพิสดารเหลือที่จะพรรณนา กล่าวทั้งต้นไม้ให้ต้นน้ำลำธาร แม่น้ำทั้งห้า มีชื่อว่าอย่างนั้นเกิดจากภูเขาลูกนั้น มีลักษณะสันฐานอย่างนั้นจึงเรียกว่าอย่างนั้นอย่างนั้น นี่จึงเรียกในที่พุทธองค์ตรัสเทศนา และก็ พูดถึงเรื่องโลก ก็คล้ายๆกันกับทางวิทยาศาสตร์เขา ว่าแผ่นดินที่มนุษย์คนเราอยู่นี้ เหมือนกับใบบัว ลอยอยู่บนน้ำ ใต้น้ำลงไปนั้นเป็นลมใต้ลมลงไปเป็นอากาศ ว่างเปล่า ถ้าจะเทียบกับที่เขาขึ้นไปดูโลกพระจันทร์ก็ไม่มีจิตอะไรกัน โลกพระจันทร์ลอยอยู่บน อากาศ โลกที่เราอยู่นี่มันก็เป็นอีกโลกหนึ่งก็ลอยอยู่ บนอากาศ เหนืออากาศขึ้นมาก็เป็นลมเหนือลมขึ้นมาก็เป็นน้ำในความรู้ละเอียดลึกซึ้งของพระพุทธเจ้าเราไม่ใช่ของง่าย แต่พระพุทธองค์ไม่ค่อยจะเทศจะสอนอะไรนัก เพราะโลกเป็นอจินไตย สอนไปแล้วก็ไม่เห็นจะพ้นจากไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน อย่างสมัยนี้แหละเขาแข่งขันกัน ถึงเรื่องเรื่องไปเยี่ยมโลกพระจันทร์ไปเหยียบโลกพระจันทร์อังคาร กำลังแข่งขันกัน แต่ก็ในผลที่สุดพวกมันนั้นก็ไม่เห็นได้ดิบได้ดีวิเศษวิโสอะไรคือไม่ใช่เป็นไปเพื่อทางพ้นจากทุกข์ ในผลที่สุดเขาก็กลับมา อวดฤทธิ์อวดเดชแข่งขันประชันดีเด่นซึ่งกันและกัน เป็นเรื่อง แข่งกิเลสกัน เหตุนั้นจึงเรื่องโลกภายนอกมันพูดไปมันมีที่สิ้นที่สุด และก็ไม่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หมดจด พ้นจากกิเลสบาปธรรม ดังอธิบายมาแล้ว นอกจากไม่พ้นจากกิเลสบาปธรรมแล้วก็เป็นเครื่องแข่งขันไปชันซึ่งกันและกัน ยังเป็น ช่องเป็นทางที่จะ ไอ้สืบ ราชการลับหรือว่า พวกจุดยุทธศาสตร์ต่างๆอาศัยดาวเทียม เป็นต้นอยู่ คือมองที่จะฆ่ากันนั่นเองพูดง่าย หาเรื่องที่จะฆ่ากันนั่น อันที่ ไปพิสูจน์ทั้งเรื่องดวงดาวเรื่องเรื่องอากาศอะไรต่างๆนั้น มันเป็น โลกบังหน้า ปิดบังไว้ให้ไม่คนอื่นรู้ในของตนเอง ก็ไม่จริงไม่ใช่อย่าง คือต้องการที่จะให้เห็นความลี้ลับ ของกันและกัน โดยเฉพาะคือเรื่องยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์ของแต่ละของแต่ละประเทศ พระพุทธเจ้ายังไม่ค่อยสอนนะ ที่พระพุทธองค์ตรัสเทศนาก็เพราะมีเกณฑ์ บางประการ เทศนาไปแล้วแล้วไป ที่เทศมากที่สุดที่แสดงมากที่สุดก็คือขันธโลก ได้แก่ตัวของเรา ขันธ์ห้า ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเทศมากที่สุด บาหุราปวัตติพระพุทธเจ้าเทศนามากกว่าสิ่งใดๆทั้งหมดตัวอื่นหมดเลย ถึงแม้ว่าโลกอันนี้ขันธโลกคือขันธ์ห้านี้ จะเป็นของเล็กน้อยก็ตาม แต่ชี้แจงแสดงแยกแยะออกไปเป็นสัดเป็นส่วนมากเหลือมาก ดังจะเห็นได้ เมื่อตั้งขันธ์ห้าลงไปแล้ว เรียกว่าขันธโลกกันแล้ว แยกขันธโลกอันเนี้ยออกเป็นกองเป็นเหล่าแยงออกไป เป็น อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ ในพระที่สุดก็รวมเข้ามาคือกายกับใจอีกอะ ขันธ์ห้าคือกายกับใจเหมือนกัน นี่ก็แสดงเข้าไปถึงผัสสะ เมื่ออายตนะแล้วก็อายตนะภายในคือตาอายตนะภายนอกคือรูป รูปกับ ตามากระทบของเขา ตามภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าแสงสะท้อน ให้เกิดความรู้สึกเรียกว่าวิญญาณ พอรู้สึกเกิดขึ้นมา เป็นโน่นเป็นนี่จำได้โน่นนี่อะไรต่างๆแล้วก็เรียกว่าวิญญาณแยกแยกออกไปอย่างนี้เหมือนกันจากรูปกับนามเหมือนกันคือขันธ์นี่แหละ พิสดารกว้างขวาง แล้วก็แยกออกไปเพื่อประโยชน์อะไรกัน ขมวดเข้ามาให้มันย่อๆเพื่อจะได้เป็นแนวปฏิบัติ แยกแยกออกไปให้รู้จัก ให้รู้จักว่าอะไรเป็นอะไร เพื่อจะได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ในทางที่จะระงับดับเสียเป็นของทุกทั้งปวง เช่นอย่างขันธ์เนี่ยเป็นต้น ขันธ์ รูป คำว่ารูปในที่นี้นั่นหมายความถึงเรื่องความเกิดดับ รูปนั้นก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรหรอก รูปะก็แปลว่าลบนั่นแหละไปพูดกันง่ายๆก็เรียกว่าลบนั่นแหละ ถ้าท่านอธิบายออกไปแยกแยกออกไปอีก รูปแปลว่ามีอันจะต้องดับ มีอันจะต้องแตกสลายเรียกว่ารูป เราพูดกันง่ายๆเรียกว่ารูปคือดับ หรือลบ เขียนขึ้นตัวหนังสือขึ้นมาในกระดานดำนั้นแล้วเขาก็ลบ เขียนขึ้นมาแล้วก็ลบนั่นแหละเรียกว่าลบรูปคือลบ เขียนขึ้นมาคือเกิด เขียนแล้วเขาก็ลบ คือดับ คำว่ารูปนั้น แปลว่า เกิดดับหรือมีอันจะต้องแตกสลายเรียกว่ารูป นี่ให้เข้าใจว่ารูปเป็นเพียงแค่นี้ มีเพียงแค่นั้นเฉพาะเรื่องรูป คราวนี้รูปนี่แหละ ถ้าหากเรารู้จักว่ามันมีเพียงแค่เกิดดับ ไม่ทราบมันจะดับวันไหนก็ไม่ทราบ เราเข้าใจเพียงแค่นี้แล้ว ขณะที่รูปยังมี ชีวิตคือยังใช้ได้อยู่รีบใช้เสีย ให้มันถูกต้องในทางที่ดี ให้มันได้คุณค่าประโยชน์เกิดจากรูป โดยการ กราบไหว้บูชา สิ่งที่มีคุณประการะ เช่นบิดามารดาครูบาอาจารย์ หรือพระพุทธธรรมพระสงฆ์เอารูปไปกราบ คือเอาหัวเอามือเอาเท้าตัวของเรานี่แหละทั้งหมดไปกราบ ให้มันได้ประโยชน์ หรือว่า รู้จักสละจาคะยึดสิ่งของไปทำบุญทำทาน ถ้ามันเป็นประโยชน์ หรือนำเอาตัวของเรานี่แหละ เข้าวัดฟังธรรมจำศีล คือรูปตัวเนี้ย ถ้าไม่มีรูปแล้วจำศีลไม่ได้เข้าวัดไม่ได้ เข้าได้เขาก็หาม เขาก็หามไปเผามีประโยชน์อะไรหรอก ถ้าหากไม่มี รูปอันนี้ถ้าหากว่ายังใช้ได้รีบใช้ อย่าถึงกับเขาหาม ท่านจะลองถ้าเขาหามแล้วก็หมดค่า ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย อันนี้เรียกว่าใช้รูปให้เป็นประโยชน์ นอกจากนั้นอีกเรามาหัดภาวนา พิจารณากายคตา เห็นอสุภะปฏิกูลผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกมันเป็นของปฏิกูลโสโครก ให้เห็นเป็นของตามให้เห็นตามเป็นจริง ว่าสิ่งนี้เป็นของโสโครกแท้ๆทำไมยังต้องพิจารณาแต่ของไม่ดี ภาวนาทำไมยังมองแต่ของไม่ดีไม่ใช่ มองของไม่ดี คือว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยให้ดูเหมือนกับแก้ว ของเหล่านี้แล้วด้วยปัญญา ของดีจะไปดูมันเลย ดูมันก็แค่นั้นแหละ นอกจากดูของไม่ของดี มัน ไม่ เป็นของไม่มีประโยชน์แล้วยังจะให้เกิดโทษคือความหลงและมุมเมามัวเมา ทำให้เราเข้าไปหลงติด คิดว่าเป็นของสวยสดงดงาม ชอบอกชอบใจ ติดมั่นอยากได้อยากชอบอยากชม นี่มันไม่เป็นประโยชน์ คือไปชมของเน่า ท่านอุปมาเปรียบไว้ เหมือนกับกาเหมือนกับอีกา กินซากช้างกินกินซากช้าง ท่านอุปมาเปรียบอีกา มีนิทานเล่าไว้อย่างนี้ นิทานเป็นธรรมะอุปมาเปรียบเทียบ ว่าช้างตัวหนึ่งมันตายไหลแม่น้ำมา อีกาไปเห็นเขาก็เอ้ยชอบอกเจ้าใจใหญ่โตมาทัน ไปจิกไปเกาะกินอย่างนั้นน่ะ อยู่ใน ไอ้โครงช้าง ซากช้างตัวนั้นน่ะ มันก็ไหลไปตามกระแสนี่กัน ไหลไปไหลไป พวก เขาอยู่ริมฝั่งนั้นมันกิน ลูกไม้ ลูกโพลูกไทร สนุกเฮฮาอยู่เรียกร้องออกมาเฮ้ยไปกินด้วยกันเลยลูกไม้ผลไม้อร่อยอร่อยหวานดีเหลือเกิน อีกาตัวนั้นมันบอกว่าข้าไม่ไปแล้ว ช้างตัวนี้ข้ากินจะนี้ไปถึงวันตายก็ไม่หมด ข้าไม่ต้องไปข้าไม่ต้องไปที่ไหนละ ก็เลยไหลผ่านไปผ่านไปไปถึง แห่งอีกแห่งหนึ่งเขาก็เรียกร้องเหมือนกันหมู่เพื่อนมันก็ไม่ยอม ในผลที่สุด ไหลลงไปใน ปากอ่าวจนกระทั่งไหลลงไปในกลางแม่น้ำมหาสมุทรทะเลใหญ่โตกว้างขวาง จนมองว่าเห็นฝั่ง คราวนี้กินไม่ทันหมดสิครับ มันเน่าเฟะจนกระทั่งจมลงไปเลยครับ อีกาก็ไม่ทราบจะไปทางไหนไม่มองเห็นฝั่งจะแล้ว ในผลที่สุด ไม่มีทางไป เลยจมอยู่กับ ซากช้าง ท่านอุปมาเปรียบเป็นเรื่องทางธรรมะ คนเรา หลงความเน่าความสกปรก ตัวตนคนเรา เข้าใจเป็นของดีดีเจดีโส ไม่มองเห็นของสกปรกสกปรก เล็กติดอยู่ คือติดความอร่อยหรือรสชาติของความดี คือว่าตนเป็นคนดีนั่นเอง จนกระทั่งกว่าจะรู้สึกตัวนู่นแหละ เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วเวลามันตาย ไม่มีที่พึ่งอาศัย ไม่มีทางไปถ้าตกลงเลยจมอยู่กับซากช้าง คือจมในกองทุกข์เหนือต่าง โอฆาคือแม่น้ำใหญ่โตที่ ซากช้างมันไปจมคือ ตัวกิเลสตัณหา เรียกว่านัตถิ ให้ตัณหาสมานัตถิแม่น้ำเสมอด้วยความอยากไม่มี ความอยากมันไหลไปตลอดเวลา น้ำก็ไหลตลอดทั้งปี หมดแล้งหมดฝนอย่างแม่น้ำโขงเลยมองดูดูอยู่นี่ไหลอย่างนั้นอ่ะตลอดฟ้าตลอด ฝน ตลอดปีตลอดชาติ ความอยากของคนเรานั้นก็เหมือนกันไหลไปหา อยู่นั้นตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยก็ไหลอย่างนั้นหลับไปแล้วมันยังฝันหลับไหลไปอยู่ ไหลมันไหลไปไหนเขาก็ไหลไปหาทางชั่ว ของเหลวของไหลมันต้องไหลไปนะที่ต่ำไหลไปทางที่ชั่ว คันถ้าหากว่าของแข็งก็ไม่ไหล ของเหลวมันยังไม่ไหล ตัณหาคือความทะเยอทะยานดิ้นรนเสือกสนนี่มันต้องไหล ไปในทางที่ชั่ว มัวเมาก็ความลุ่มหลงก็มา เหตุนั้น ท่านจึงสอนให้พิจารณากรรมฐาน ให้เห็นอสุภะปฏิกูลซึ่งเป็นของเป็นจริงนี้อยู่ในตัวของเรา อันนี้ เรามาพิจารณาขันธโลก นี่เรียกว่าพิจารณาขันธโลก คือเห็นเป็นของอสุภะปฏิกูล เปื่อยเน่าตัวตนคนเราไม่มีของดีของดีอะไรเลย ถ้าหากเรามามองดูนี่เห็นชัดเจน เครื่องนุ่งของห่มที่เราปกปิดอยู่นี่ผู้ฟ้านกันตะวัน เอาผ้าห่ออสุภ น้ำเน่าค่อยซึมซาบออกมาปรากฏ เป็นเหือเป็นไข่ เหม็นเน่าเหม็นสาบ เนี่ยไม่มีจิตอะไรกับ ห่อซากอสุภ เคย ประสบมาด้วยตนเอง มี ผ้าองหนึ่ง ผ้าไม่ซักสักทีไม่ตากสักที เอาไปเก็บไว้ในห้อง เขาไปจัดห้องให้เรานอน พอดีเราเข้าไปเนี่ยมันเหม็นอะไร เก่าเหม็นอะไรตาย มองดูก็ไม่มีอะไรออกมาแล้วกลับเข้าไปอีกก็เหม็นเหมือนเก่าเอ๊ะเหม็นอยู่ตรงไหน มองไปมองมาเห็นผ้ากองพเนิน ผ้าเก่า มันถูกเหงื่อถูกใครแล้วมันไม่ซักมันก็ มันจะเหม็นอย่างคนตายจริงๆจ้ะ แต่ก็มันชิน ท่านก็ยังอยู่ได้ ตัวตนคนเราแต่ละคนก็ความสกปรกทำไมท่านอยู่ได้เพราะมันเคยชิน หากคนอื่น ไปเจอเขาแล้วจึงจะรู้ก็ไม่ใช่อื่นไกลแล้วล่ะมูลฟันในปากของเราก็ดีหรือปากของเราบางคนเป็นคนปากนี่นี่เป็นต้นตนเองก็ไม่ค่อยรู้สึก หากคนอื่นไปใกล้ก็เราจะรู้สึกว่าเป็นของเหม็น อันนี้เรื่องเลี่ยงเรียกว่าของเคยชิน ถ้าพิจารณา ขันธ์อันนี้เป็นของอสุภะปฏิกูลและจะเป็นของน่าเบื่อหน่าย คนเรายังไม่ทันตายเน่าจะแล้วจะป่านนี้ หากว่าขาดลมหายใจเมื่อใดแล้วยิ่งจะเน่ายิ่งกว่านี้มาก เน่าอันนี้มันไม่ทันเปื่อย ถ้าขาดลมหายใจออกไปสักนานๆสักหน่อยแล้วเน่าเละหมด ใครๆก็จะรู้ ทั้งบ้านทั้งเมือง นี่แหละขันธโลกท่านยังสอนให้พิจารณาขันธโลกให้รู้จักว่าโลกมันนี้เป็นของเกิดดับเพียงแค่นี้ประโยชน์ของมันไม่มีอะไร เราเท่านั้นล่ะ ผู้ซึ่งจะได้ประโยชน์จากมันถ้าหากพิจารณาเห็นเป็นตามสภาพตามเป็นจริงแล้วจะเกิดความสลดสังเวชไม่ ติด ไม่ยึดมั่นสำคัญว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นเขาว่าเป็นหนุ่มเป็นแก่หรือว่าสวยว่าสดงดงามเรากิเลสกิลาย มีสภาพเช่นเดียวหมด ในกับคลายความยินดีพอใจความกำหนัดรักใคร่ในลูกของตนได้ มันดีมีประโยชน์อย่างนี้ ท่านจึงสอนให้แยกเอาไว้เป็นรูป นี่แยกรูปเอาไว้นะ แยกรูปเอาไว้ให้พิจารณาเนี่ยให้เห็นอย่างนี้นะ แล้วก็แยกเวทนาสัญญาสังขารที่เป็นนามธรรมออก เวทนาคือความสุขความทุกข์ หรือความเฉย อันนั้นก็สักแต่ว่าเวทนา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ทุกขเวทนาอันนี้เกิดขึ้นมา พออันนี้ดับไปอันใหม่เกิดขึ้นมา พออันนั้นเกิดขึ้นมาใหม่ดับอันนี้อะไรอันนั้นดับลงไปอันใหม่เกิดขึ้นมาอีก ตามตามมาอยู่อย่างนี้ตลอดกาลเวลาเปรียบเหมือนกับ ลูกคลื่นที่กระทบฝั่ง ลูกคลื่นเป็นคลื่นตีมาเป็นละลอกละลอกมากระทบฝั่ง ตึกตึกลูกนี้กระทบฝั่งหายไปลูกอื่นตีมาอีกกระทบอีกตึก คนที่ไม่เคยไป เห็นน้ำทะเลก็คงจะไม่รู้เรื่อง อันแม่น้ำโขงแล้วเนี่ยมันของเล็กน้อยคลื่นเล็กน้อย ถ้าอยากจะดูเทียบกับน้ำทะเลแล้วก็ ดูเวลาเรือใหญ่มานั่นน่ะลูกคลื่นมันตีมาไงเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นระลอกเป็นระลอกมางั้น อันทุกข์ก็เหมือนกัน ดังเคยอธิบายให้ฟังมาแล้วทุกข์ก็หิว พอได้ทานอาหารมันก็หายไปเลยหิว อันนี้พอหายไปแล้วก็ทุกข์เพราะการ บริหารรักษาและการเก็บสิ่งเก็บของที่เราเอามาออกมาใช้ มันทุกข์มันหิวหายไปทุกข์อื่นกลับมาแทน ในผลที่สุด ในตอนสุดท้ายก็คือว่าทุกข์อิ่มแล้วก็ทุกข์ไปถ่าย ทุกข์ทานแล้วก็ทุกข์ถ่าย ทานกับถ่ายตัวเดียวกัน พูดกันง่ายๆย่อๆพอทานแล้วก็ถ่าย พอทานนั้นหายจากหิว หมดเวลาทานยังทุกข์ถ่ายจะต้องเอาไปถ่ายเอาไปเท ที่เขาเรียกว่า ไปส่งทุกข์ คือไปส่งเนี่ย ถ้ามันมันจะลำบาก เกิดท้องขึ้นท้องเฟ้อ เจ็บปวด อย่างรุนแรง อันนี้ ก้อนทุกข์มันเป็นระลอกเป็นคลื่นเป็นระลอกตีมา เป็นระลอกเป็นระลอกตีมา อันนี้เรียกว่าทุกขเวทนา พระพุทธเจ้าท่านยังสอนให้พิจารณาอ๋อเวทนาเป็นอย่างนี้ คือเรียกว่า นาม สัญญาความจำ จำในสิ่งต่างๆจำแล้วก็ลืมไปหายไป ดังอธิบายฟังมาได้กิน จะมาจำคนไม่ได้มันเสื่อม ความจำทรงจำมันเสื่อม เพราะความจำก็ไม่ใช่ของเรา มันไม่ของเสื่อมมันสลายหายสูญไปได้ เราไปจำความโกรธคนนั้นโกรธคนนี้มันหายไปหนึ่งเหมือนกัน โกรธใครจำหมายบ้านไว้คนนั้นว่าแหมเราไม่ชอบใจไม่ชอบ ที่น่าจะเลย มันหายได้วันหนึ่งเหมือนกัน เหตุนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่าความจำมันหายได้ อันนี้เป็นเพียงสัญญาเรา มันจำแล้วอย่าไปโกรธ ให้มันจำแค่สัญญาแต่ว่ามันเป็นเครื่องจำ ใจใจเลยจะไปโกรธ นี่เรียกว่าใช้สัญญาเป็น อันนี้ไปจำแล้วก็โกรธพร้อมนี่มันใช้ไม่ถูก โกรธไว้ต่างหากสิความจำไว้ต่างหากสิ อย่าไปไว้ด้วยกัน สัญญาคือความจำ สังขารคือความปรุงความแต่ง แต่งให้เป็นโน่นเป็นนี่สารพัดทุกอย่าง ความคิดความนึกความปรุงความแต่ง อย่าให้สิ่งต่างๆเป็นไปตาม ความคิดความเห็นของตน ให้วางความแต่งความปรุงนั้นไว้อันหนึ่งให้มันใช้แต่งไปเถอะ แต่งไปแล้วเราอย่าไปเอามาเป็นเราของเราคืออย่าไปยึดเอามาเป็นของเรา ให้เป็นได้สักแต่ว่าสังขารเป็นคนแต่งเรื่องของมันแต่งก็แต่งไป เราจะได้ไปเอามาเป็น ตัวเป็นตน อย่าได้มาเป็นเราเป็นเขา ตัวสังขารมันแต่งไปแล้วมันก็หายไป ถ้าหากเราไม่ยึดเอาเป็นของเรามันก็ไม่มีจิตอิสระแล้วตัวสังขาร ตัววิญญาณคือความรู้สึกเป็นเช่นเดียว วิญญาณตัวรู้สึกนี้รู้สึกเบื้องต้นเรียกว่าวิญญาณ อย่างตาเห็นรูปการเห็นครั้งแรกเป็นตัววิญญาณเป็นของละเอียดหน่อย แห่งการที่ไปเห็นรูปครั้งแรกเป็นตัววิญญาณ ถ้าหากเราไปจำแล้วเป็นสัญญาไม่ใช่แล้วไปจำว่าคนโน้นคนนี้ว่าอะไรต่ออะไรต่างๆเพราะว่าตัวจริงของโน้นนี่อะไรต่างๆมันเป็นสัญญาไปแล้ว อยากได้ไม่อยากได้เกลียดโกรธชอบไม่ชอบ อันนั้นเป็น กิเลสเกิดขึ้นมาแล้ว เข้าไปยึดไปถือจนเกิดกิเลส นี่มันไปนู่น สัญญาคือความจำในเบื้องต้นสักแต่ว่าไอ้วิญญาณคือความรู้สึกในเบื้องต้น สักแต่ว่าวิญญาณ ที่พระพุทธเจ้านั้นแยกแยะออกไป แยกขันธ์ห้าให้เป็นรูปกับนาม แล้วก็แยกนามเป็นสี่ รูปเป็นนั้นหนึ่ง เพื่อให้เราเข้าใจและใช้มันถูกตามหน้าที่ดังอธิบายเนี่ย นี่ พระพุทธเจ้าของเรา ท่านทรงแสดงขันธโลก มันมีประโยชน์อย่างนี้ถ้าหากว่าเราใช้มันถูกวิธีการของมัน หรือตามหน้าที่ตำแหน่งของมัน สบาย ไม่เป็นเหตุให้เกิดกิเลสมัวเมาไม่เป็นเหตุให้เกิดความลุ่มหลง ขึ้นมา ไม่เป็นเหตุให้เกิดความโลภความโกรธความหลงไม่เป็นเหตุให้เกิดความเกลียดความชังความรักความชอบ ใช้ตามหน้าที่ของใครของมันนั่นก็หมดเรื่องไป พระพุทธเจ้านั้นเห็นเหตุอย่างนี้จึงได้สอนมากมาย สอนแล้วจริงๆจังๆเรื่องอธิบายเรื่องขันธโลก มันเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หมดจด คือไม่มีกิเลสไม่มีแข่งขันไปกันคนใดทั้งหมด เกิดความรู้ขึ้นเฉพาะตนเองวางเฉพาะตนเองต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างวางต่างคนต่างปล่อย โลกอันนี้มันก็มีเรื่องอยู่ แต่ที่เขาไปวิพากษ์วิจารณ์ที่เขาไปเหยียบโลกวิจารณ์นั้นมันยุ่งแล้วจะตาย มาอวดไปชันแข่งขันที่กันแล้วกันอะไรอะไรยุ่งกันไปใหญ่โตทาง ขันธโลกเป็นของน้อยนิดเดียว แต่หากว่า ผู้ใช้ปัญญาพิจารณาและของกว้างขวาง ผู้ไม่เห็นขันธโลกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าเดินปัญญาพัฒนา ก็เพราะอาศัยขันธโลก เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นสภาวะธรรมเกิดดับ และก็ปลอดวางไม่ยึดถือถึงเรื่องขันธโลก มันบริสุทธิ์จิตใจเอาเถอะถึงจะไม่บริสุทธิ์ก็ตาม ถ้ามารู้เข้าเข้าใจโดยในนี้แล้ว ถึงจะไม่บริสุทธิ์หมดจดก็รู้สึกว่า จิตจะค่อยผ่องใส กิเลสจะค่อยบางบาง ความหนักหน่วงในเรื่อง ความหลงมัวเมาจะค่อยห่างเหินและจะค่อยเบาบางลงไป หากเราใช้อย่างนี้อยู่ตลอดกาลเวลาหรือพิจารณาอยู่ตลอดเป็นนิจ มีวันหนึ่งซึ่งเราจะต้องได้ประสบของจริง สิ่งที่เราต้องการนั้นนั่นคือความบริสุทธิ์ วันหนึ่งเราจะต้องพบ มีอธิบายถึงเรื่องขันธโลก มาในวันนี้ โดยเฉพาะเท่านี้